บทนี้นะคะ อาจารย์หนิงจะพูดถึงวิธีการทำเงินจากอสังหาในรูปแบบต่างๆค่ะ ซึ่งอสังหานะคะ เราก็มีวิธีการทำเงินเยอะแยะมากมายค่ะ อย่างที่ง่ายที่สุดเลยนะคะ อาจารย์หนิงจะพูดถึงนายหน้าก่อนค่ะ นายหน้านะคะ อาจารย์หนิงขอให้คำนิยามสั้นๆ ไว้ก็คือ นายหน้าคือคนกลางนะคะ ที่มีหน้าที่หาผู้ซื้อแล้วก็หาผู้ขายนะคะ จับมาเจอกันค่ะ แล้วเราก็ดำเนินการนะคะในธุรกรรมนั้นว่าผู้ซื้อและผู้ขายต้องการทำธุรกรรมประเภทใดไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายเช่า ซึ่งเรานะคะจะเป็นคนกลางคอยช่วยดำเนินงานและอำนวยความสะดวกนะคะ จนเสร็จสิ้นนะคะ เกี่ยวกับการทำธุรกรรมนั้นๆนะคะ ซึ่งนายหน้าตัวนี้นะคะ อาจารย์หนิงนะคะ ขอบอกเลยว่าค่านายหน้านะคะที่เรานะคะจะได้รับกันนะคะ ก็คือถ้าเกิดในกรณีงานขายนะคะ จะมีค่านายหน้านะคะที่ 3% ค่ะ และถ้าเกิดว่าเป็นเกี่ยวกับงานเช่านะคะ สัญญาเช่า 1 ปี เราจะมีการคิดบริการค่านายหน้าที่ 1 เดือนค่ะ และทีนี้นะคะ เมื่อเราทราบแล้วว่าค่านายหน้าเนี่ยเราจะได้เป็นผลตอบแทนเนี่ยในราคาเท่าไหร่ ถ้าเราขาย 1 ล้านบาท เราก็ได้และ 30,000 บาทนะคะ ถ้าเราปล่อยเช่าห้องละ 10,000 บาท สัญญาเช่า 1 ปี เราก็จะได้ 10,000 บาท เป็นค่าคอมมิชชั่นนั้นๆค่ะ แต่ทีนี้นะคะ เราก็จะมาดูต่อว่า แล้วเราเนี่ยจะทำอย่างไรนะคะ ให้ได้เงินตรงนี้ให้ได้เร็วขึ้นนะคะ ซึ่งอาจารย์หนิงนะคะ ขอให้สถิติไว้แล้วกันว่า ถ้าหากว่าเรานะคะจะต้องการปิดสัก 1 เคสนะคะ ตามหลักสถิติแล้วนะคะ เราต้องมีถึง 10 เคสนะคะ 10 listing 10 ทรัพย์ที่นำมาขายนะคะ เราจะปิดได้ 1 ทรัพย์ค่ะ มีหลายท่านค่ะ เข้ามาในวงการนายหน้าแล้ว และก็เริ่มต้นด้วยการเป็นนายหน้า แต่ปิดการขายไม่ได้สักทีค่ะ มาปรึกษาอาจารย์หนิงว่า เอ๊ะ ทำไมถึงเป็นนายหน้าแล้วปิดการขายไม่ได้สักที อาจารย์หนิงเลยลองถามเขากลับไปว่า เขามีทรัพย์เนี่ยทั้งหมดกี่ทรัพย์นะคะ ทีนี้ทางผู้ที่ถามมาก็ตอบว่ามีแค่ไม่ถึง 5 ทรัพย์เลย อยากขายมากนะคะ อาจารย์หนิงก็ได้บอกไปว่า โอเคค่ะ ไม่เป็นไร เราเริ่มใหม่ค่ะ หาทรัพย์มาเพิ่ม เพราะว่าถ้าเรามีทรัพย์ในปริมาณที่น้อยนะคะ โอกาสในการที่เราซื้อขายนะคะ มันก็จะน้อยตามลงไปด้วยค่ะ ทีนี้นะคะ อาจารย์หนิงอยากให้ทุกท่านค่ะ ตั้งเป้าหมายนะคะ ว่าถ้าเรานะคะ อยากจะได้เงิน 100,000 นะคะ ในแต่ละเดือนค่ะ เราจะต้องมีทั้งหมดกี่ทรัพย์นะคะ ถึงจะได้เงิน 100,000 นี้มาใช้จ่ายในแต่ละเดือนค่ะ ถ้าตามหลักสถิติแล้วนะคะ 10 ห้องเราจะปิดได้ 1 ห้องใช่ไหมคะ เราจะต้องปิดทั้งหมดนะคะ ปกตินะคะ rate ของอัตราการเช่าคอนโดนะคะ หรือว่าบ้านเนี่ยนะคะ rate ที่คนส่วนใหญ่นะคะ นิยมจะเช่ากันก็คือไม่เกินในช่วง 15,000 บาทนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่ 1,000 จนถึง 15,000 บาท ก็คืออยู่ในช่วง rate นี้นะคะ คนจะนิยมเช่ากันมากที่สุดนะคะ อาจารย์หนิงขอตีเลขกลมๆแล้วกันว่า 10,000 บาทแล้วกันต่อ 1 ห้องถ้าเป็นห้องเช่านะคะ ถ้าเกิดว่าเราปิดห้องเช่านะคะ 10,000 บาท 1 ห้องนะคะ เราต้องปิดทั้งหมด 10 ห้องใช่ไหมคะ เราถึงจะได้เงินแสน และทีนี้ค่ะ เราต้องมีเท่าไหร่ล่ะคะ ถึงจะได้ 10 ห้องตัวนี้ เราก็ต้องมีห้องปล่อยเช่า 100 ห้องขึ้นไปนะคะ เราถึงจะมีเงินได้เงินแสนนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ อยู่ที่ทักษะนะคะของแต่ละท่าน เป็นทักษะความสามารถของแต่ละบุคคลนะคะ บางท่านมีไม่ต้องถึง100ห้องก็ได้นะคะ ก็สามารถปิดการขายได้ในแต่ละเดือนได้เงินหลักแสนเช่นกันค่ะ และถ้าหากว่าเป็นงานขายล่ะคะ แน่นอนค่ะ ค่านายหน้าเนี่ย 3% จากงานขายใช่ไหมคะ ถ้าเราขายบ้าน 1 ล้านบาทนะคะ เราจะได้ค่านายหน้าที่ 30,000 บาท และทีนี้ค่ะ เราต้องขายบ้านนะคะ 1 หลังเนี่ยมีโอนเนี่ยทุกเดือนเนี่ยค่ะ ขั้นต่ำนะคะ3 ล้าน 5ขึ้นไปนะคะ เราถึงจะได้จับเงินแสนในแต่ละเดือน ซึ่งมันไม่ได้ยากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานเช่าหรือว่างานขายนะคะ ทุกอย่างนะคะทำเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นวิธีการหาทรัพย์นะคะ วิธีการทำการตลาดนะคะ วิธีการปิดการขาย ทุกอย่างทำเหมือนกัน แค่เปลี่ยนจากคำว่าขายเป็นเช่า จากคำว่าเช่าเป็นขาย อยู่ที่ความถนัดของแต่ละบุคคลเท่านั้นเองว่าถนัดเช่าหรือถนัดขายมากกว่ากันค่ะ อาจารย์หนิงนะคะ ก็ขอแชร์ประสบการณ์ตรงนี้นะคะ เล็กๆน้อยๆว่าอาจารย์หนิงนะคะ ปิดห้องแรกนะคะ ที่คอนโดลุมพินีเมกะนะคะ ได้ 6,000 บาท อันนั้นคือห้องแรกเลยที่จำความได้นะคะ ปิดได้ตั้งแต่เดือนแรก และเดือนถัดๆมานะอาจารย์หนิงก็ปิดไล่เรื่อยๆเลย 20 บวกนะคะ ก็ได้เงินแสนและ ซึ่งตรงนี้นะคะเป็นเทคนิคง่ายๆ แต่ละท่านนะคะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ให้ตรงกับเขตพื้นที่ที่ตัวเองอยู่นะคะ ได้เลยค่ะ